น้องกินข้าวหรือยัง
กินแล้วครับ
กินแล้ว
กินกับอะไรครับ
กินกับเออ
กับกับ
กินกับ
กับอะไร
กับอะไร
เออ
กับข้าวผัดปู
กับก็ปัดแล้วก็กับ
กับ กับ กับ
แล้วแล้วก็กับเออกับกุ้งใหญ่
กั บ
หืม
กับกุ้งใหญ่
กับกุ้งใหญ่
กับกุ้งใหญ่อืม
เจนกุ้งใหญ่
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
คิดถึงจีดีจังเลย
แม่ก็ไปอ่านหนูที่
โอ้ยแม่ไปไม่ได้ แม่ไม่มีรถไฟ
แม่ก็เอาอะไรจากป้าแล้วตื่นตื่นก็ตื่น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 แล้วก็
แล้วหนูนอน แล้วหนูจะเล่นอีกนานไหมเนี่ย
แม่กินแม่
มา